สำหรับตอนนี้นะครับเราจะไปดูการใช้งานฟังก์ชันวันที่และเวลาบนโปรแกรม LibreOffice Calc โดยผมได้ทำการเตรียม Case Study เป็นตารางตัวอย่างการคำนวณค่าล่วงเวลาหลังเลิกงานขึ้นมา โดยทางด้านขวามือนะครับผมได้ทำการสร้างตารางค่าตัวแปรต่างๆที่เกี่ยวข้อง ในส่วนบนนะครับก็จะมีช่องให้กรอกรายละเอียดเป็นเงินเดือนนะครับ จากตัวอย่างนี้ก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน และถัดไปนะครับจะเป็นการคำนวณรายได้วันละขึ้นมา โดยเอาเดือนหารด้วย สามสิบ และรายได้รายชั่วโมง โดยเอาวันหารด้วย แปด ชั่วโมง ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ การคำนวณค่า โอ ที จะนับกันเป็นรายชั่วโมง โดยเราจะอ้างอิงค่าในช่องของ โอ ห้า ซึ่งเท่ากับ หกสิบสองบาทห้าสิบ สตางค์ต่อชั่วโมง ส่วนถัดไปนะครับจะเป็นค่าของเวลาที่เริ่มต้นนับ โอ ที ก็คือ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที จะอ้างอิงในช่องของ โอ หก ส่วนทางด้านล่างนะครับจะเป็นเรทการคิดค่า โอ ที โดยวันทำงานปกติหลังเลิกงานเราจะคิด หนึ่งจุดห้า เท่า อยู่ในช่องของ โอ แปด และวันหยุดหลังเลิกงานนะครับเราจะให้ โอ ที สาม เท่า อยู่ในช่องของ โอ เก้า ในลักษณะแบบนี้ สำหรับตารางด้านซ้ายมือนะครับเราก็จะมีช่องของวันที่และเวลาเข้าออกนะครับให้กรอกลงไป ส่วนช่องถัดมานะครับเราจะใช้ฟังก์ชันของ weekday ในการคำนวณวันที่นะครับให้กลายเป็นวันในสัปดาห์ขึ้นมา ตั้งแต่วันอาทิตย์ก็คือ หนึ่ง ถึงวันเสาร์ก็คือเลข เจ็ด ส่วนถัดไปนะครับประเภทเราจะทำการคำนวณต่อนะครับว่าวันไหนเป็นวันหยุดบ้างและวันไหนเป็นวันทำงาน ส่วนช่องในกลุ่มถัดไปนะครับเราจะทำการคำนวณต่อนะครับว่าถ้าวันหยุดเราคิด สาม เท่า วันธรรมดาเราให้ หนึ่งจุดห้า เท่า จากนั้นนะครับก็จะเป็นการคำนวณค่าเวลา โอ ที หลังเลิกงาน โดยคิดเป็นเวลานะครับ สองชั่วโมงสามสิบนาที หรือชั่วโมงก็คือ สองจุดห้า ชั่วโมง ส่วนช่องสุดท้ายจะเป็นจำนวนเงิน โดยคำนวณจากเอาชั่วโมงไปคูณกับค่าแรงรายชั่วโมง จากนั้นผมขอทำการเคลียร์ข้อมูลในตารางออกนะครับ เพื่อทำการสร้างใหม่ให้ดู เริ่มต้นจากช่องวันที่ในช่องของ เอ ห้า ทำการจัด format ให้เป็นวันที่ คลิกขวาลงไป จะปรากฏเมนูขึ้นมา ให้เราใช้คำสั่ง Format Cell คลิกลงไป จะปรากฏหน้าต่าง Format Cell ขึ้นมา ในแถบของ Number ทำการเลือก Category มาที่ Date ทำการเลือก Format วันที่ตามต้องการ ผมขอเลือกเป็น สองจุดสามเอ็ด ทค สองห้าสี่สอง ลักษณะแบบนี้ เสร็จแล้วให้เลื่อนเมาส์ที่ปุ่มคำสั่งโอเคด้านล่าง คลิกลงไป จากนั้นให้เราทำการป้อนวันที่ลงไปนะครับ โดย Format ก็จะเป็นวัน เดือน แล้วก็ปี จากตัวอย่างนี้นะครับใส่เป็น สิบเก้าทับสองทับสองศูนย์หนึ่งสอง เสร็จแล้วให้เลื่อนเมาส์ไปที่ปุ่มคำสั่งเครื่องหมายถูกด้านหน้าคลิกลงไป เราก็จะได้วันที่นะครับเป็นวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองห้าห้าห้า ในลักษณะแบบนี้ จากนั้นนะครับทำการจัด format ของเวลาทำการเลือกเซลล์ที่เราจะทำการจัด format ให้เป็นเวลา จากนั้นทำการคลิกขวา จากนั้นให้ใช้คำสั่ง format cell คลิกลงไป ในหน้าแท็บ Number นะครับทำการเลือก Category มาที่ Time เลือก Format ของเวลานะครับ ผมทำการเลือกเป็นชั่วโมง คอลอนนาที เสร็จแล้วทำการคลิกที่ปุ่มคำสั่งโอเคด้านล่าง ทำการป้อนเวลาเข้าออกลงไป จากตัวอย่างนี้นะครับ เข้า แปดโมงสามสิบ นาที ออกตอน ยี่สิบ นาฬิกา จากนั้นทำการเลื่อนเซลล์มาอยู่ในคอลัมน์ของ Weekday ในช่องของ ดี ห้า ทำการเขียนสูตรลงไป ทำการใส่สูตรว่าเท่ากับ weekday วงเล็บ เอ ห้า โดย เอ ห้า ก็คือช่องของวันที่ด้านหน้า เสร็จแล้วเลื่อนเมาส์ไปที่ไอคอนเครื่องหมายถูกด้านหน้าคลิกลงไป เราก็จะได้ค่าเท่ากับ หนึ่ง ซึ่งหมายถึงวันอาทิตย์นั่นเอง เสร็จแล้วนะครับ ผมจะทำการ Copy ทำการเลือกช่วงของเซลล์ที่จะทำการ Copy เสร็จแล้วให้ใช้คำสั่งเครื่องมือ Copy ด้านบนคลิกลงไป จากนั้นทำการเลือกช่วงของเซลล์ที่จะทำการ Paste นะครับ แล้วใช้เครื่องมือคำสั่ง Paste ด้านบนคลิกลงไป เราก็จะได้ข้อมูลนะครับในบรรทัดที่ ห้า ลงมาอยู่ในบรรทัดที่ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ในลักษณะแบบนี้ จากนั้นให้เราทำการแก้ตัวเลขวันที่ด้านหน้า จากตัวอย่างนี้นะครับ ผมได้ทำการแก้วันที่เป็นวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ถึงวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ซึ่งสังเกตว่าข้อมูลในช่องของ weekday นะครับ วันอาทิตย์ก็จะเท่ากับ หนึ่ง วันจันทร์เท่ากับ สอง จนกระทั่งถึงวันเสาร์เท่ากับ เจ็ด ในลักษณะแบบนี้ จากนั้นนะครับทำการเลื่อนเซลล์มาอยู่ในคอลัมน์ประเภทในช่องของ อี ห้า แล้วทำการเขียนสูตรลงไป ในการเขียนสูตรเราจะใช้ฟังก์ชัน if คือเท่ากับ if วงเล็บเปิด ส่วนเงื่อนไขนะครับ เราจะใช้ฟังก์ชัน or เข้าช่วย ก็คือ or วงเล็บเปิด ดี ห้า เท่ากับ หนึ่ง คอมมา ดี ห้า เท่ากับ เจ็ด ก็คือ weekday เท่ากับ หนึ่ง หรือเท่ากับ เจ็ด ไหม ถ้าใช่ก็ให้ใส่ข้อความว่าวันหยุด แต่ถ้าไม่ใช่ก็ใส่ข้อความว่าเป็นวันทำงาน แล้วตามด้วยวงเล็บปิดในลักษณะแบบนี้ เสร็จแล้วทำการเลื่อนเมาส์ในช่องของจำนวนเท่าที่ได้ในวันทำงาน ในช่องของ เอฟ ห้า คลิกลงไป ทำการเขียนสูตรโดยใช้ฟังก์ชัน if เท่ากับ if วงเล็บเปิด ส่วนเงื่อนไขนะครับทำการตรวจสอบค่าในช่องของ อี ห้า ว่าเท่ากับข้อความว่าวันทำงานหรือเปล่า ถ้าใช่นะครับ ให้ใช้ตัวเลขในช่องของ โอ แปด ก็คือ หนึ่งจุดห้า เท่า แต่ถ้าไม่ใช่นะครับ ให้ใส่เลขศูนย์ลงไป แล้วใส่วงเล็บปิดในลักษณะแบบนี้ ส่วนช่องนี้นะครับจะเป็นการคำนวณจำนวนเท่าที่ได้ในวันหยุด เราจะใส่สูตรว่าเท่ากับ if วงเล็บเปิด อี ห้า เท่ากับวันหยุดหรือเปล่า ถ้าใช่นะครับ ให้ใช้ข้อมูลในช่องของ โอ เก้า ซึ่งเป็น สาม เท่า แต่ถ้าไม่ใช่ให้ใส่ศูนย์ลงไปในลักษณะแบบนี้ ส่วนช่องจำนวนเท่าที่ได้ที่นำไปคิดนะครับ เราจะใส่สูตรเป็นเท่ากับ เอฟ ห้า บวกด้วย จี ห้า หรือผลบวกของ สอง ช่องด้านหน้านั่นเอง จากตัวอย่างนี้นะครับ เนื่องจากว่าเป็นวันหยุด ดังนั้นในช่องของวันทำงานก็คือ ศูนย์ ในช่องของวันหยุดก็คือ สาม เท่า ดังนั้นผลลัพธ์ที่จะนำไปคิดก็คือ สาม เท่าในลักษณะแบบนี้ ส่วนในช่องของ ไอ ห้า นะครับจะเป็นการคำนวณค่า โอ ที หลังเลิกงาน โดยคำนวณเป็นเวลาออกมา เราจะใช้ฟังก์ชัน if นะครับ โดยเงื่อนไขนะครับเราจะเช็คช่องของ ซี ห้า หรือว่าเวลาออกมากกว่า โอ หก หรือเวลาที่เริ่มต้นคิดค่าล่วงเวลา ถ้าใช่นะครับเราจะเอา ซี ห้า ลบด้วย โอ หก แต่ถ้าไม่ใช่นะครับให้เราใส่ศูนย์ลงไป ซึ่งจากตัวอย่างนี้นะครับเวลาออกก็คือ สองทุ่ม ก็จะคิดค่าล่วงเวลาเป็น สอง ชั่วโมงกับ สามสิบ นาที จากนั้นในช่องของชั่วโมงนะครับเราจะทำการแปลงเวลา สอง ชั่วโมง สามสิบ นาที ให้กลายเป็นตัวเลขฐาน สิบ นะครับคือ สองจุดห้า ชั่วโมง โดยใช้ฟังก์ชัน how กับฟังก์ชัน minute เข้าช่วยนะครับทำการเขียนสูตรลงไปนะครับบอกเท่ากับ how วงเล็บ ไอ ห้า อันนี้ก็จะเป็นการดึงเอาชั่วโมงออกมา บวกกับ minute ไอ ห้า หารด้วย หกสิบ นะครับเพื่อเป็นการแปลงเป็นตัวเลขฐาน สิบ นั่นเอง ซึ่งผลลัพธ์ก็จะได้เป็น สองจุดห้า ชั่วโมงในลักษณะแบบนี้ จากนั้นนะครับในช่องของเงินนะครับทำการจัด format โดยการคลิกขวา เลือกใช้คำสั่ง format cell คลิกลงไป จะปรากฏหน้าต่าง format cell ขึ้นมาที่แถบหน้าของ number นะครับ category เลือกมาเป็น currency ทำการเลือก format ตามต้องการ ผมขอเลือกเป็น format นี้นะครับ มีดอลลาร์บาทด้านหน้า เสร็จแล้วให้เลื่อนเมาส์ที่คำสั่งโอเคด้านล่างคลิกลงไป หลังจากนั้นทำการใส่สูตรการคำนวณลงไป เท่ากับ เจ ห้า คือชั่วโมงการคิด โอ ที คูณกับ เอช ห้า ก็คือจำนวนเท่าที่ได้ คูณกับ โอ ห้า หรือค่าจ้างต่อชั่วโมง ซึ่งจากตัวอย่างนี้ก็จะเท่ากับ สี่ร้อยหกสิบแปดบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ หลังจากที่เราได้ทำการเขียนสูตรในบรรทัดที่ ห้า เสร็จแล้วนะครับ ให้เราทำการ Copy เลือกช่วงเซลล์ที่เราจะทำการ Copy จากช่องของ อี ห้า จนกระทั่งถึงช่องของ เค ห้า เสร็จแล้วทำการเลื่อนเมาส์ที่เครื่องมือ Copy ด้านบนคลิกลงไป จากนั้นทำการเลือกช่วงเซลล์ที่จะทำการ Paste จากตัวอย่างนี้เลือกเป็น อี หก ถึง อี สิบเอ็ด เสร็จแล้วให้เลื่อนเมาส์ที่เครื่องมือคำสั่ง Paste ด้านบนคลิกลงไป เพียงแค่นี้นะครับเราก็จะได้สูตรในบรรทัดที่ ห้า มาอยู่ในบรรทัดที่ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ตามลำดับ จากนั้นเราก็สามารถทำการแก้เวลาเข้าออกได้ตามต้องการ โดยโปรแกรม LibreOffice Calc ก็จะทำการคำนวณค่าล่วงเวลาให้เราโดยอัตโนมัติ เป็นอันเสร็จขั้นตอนนะครับ ลองนำไปใช้ดูนะครับ